ทำอะไรกันอยู่
เออไม่ได้บัตรจอดตรงนี้
ทำอะไรกันอยู่คะ ไหนเฟย่าระบายอะไรคะ ตรงนี้เขาก็จะมีครัวเล็กๆให้ด้วยนะคะ ก็จะมี มุมห้องเรานะคะ ตรงนี้คือจะเปิดได้อีกนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดแดดแรงนะคะ มาดูวิวข้างนอกสิเป็นยังไง ว้าว เดี๋ยวต้องหาเด็กก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยู่ไหนกัน โอ้ยหาไม่เจออยู่ไหนกันเนี่ย อุ้ยอยู่ไหนอะ หาไม่เจอเลยนะเฮ้ยเหมือนเจอขาใครออกมาด้วย
ฟาเต้น
ได้แล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจอพี่เฟย่าแล้ว เราจะไป Kids Club กันนะคะ ใช่ไหมคะลูก ไม่วิ่งครับเอาวิ่งไปแล้ว อ้าว ที่ออนเซ็น Kids Club ถึงแล้ว ขึ้นแล้ว
พิม พีเคทีเวเวเว โอ ถั่วไทยนี่ มามีติติเจเจ
บ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบายครับก่อนเร็ว นี่ไปดูวิวไปดูวิว ไปดูวิวตรงนู้นกัน ว่ามันเป็นวิวอะไรคะ ไม่เอาเข้าปาก โอ้ มี KFC ด้วยเปล่า
KFC อยู่ไหน
อ่ะจะนั่งเหรอ
อยาก
เอออยากดูพี่เฟย่าอยากดูวิวค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างตรงนู้นกันไปร้านอาหารข้างล่างตรงนู้นกันโอเคป่ะ โอเค อุ้ยมาแล้วคนนี้คือใครเนี่ย มาแล้วว้าย
วิ่งหนี
โอ้ยคนนี้คือใครมาแล้ว
วิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งหนีเหรอเฮ้ยซูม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 เฮ้ยเอาหน้าลงนะ
หนา
อุ้ยพาไปตรงนู้นแล้ว
อยากไป
อยากไปเหรอโอเคน้องปาเก็ตกำลังว่ายมา โอ้ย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 
วิ่งวิ่ง
เอาวิ่งหนีวิ่งหนีน้องปาเก็ตมาเร็วโอ้ บ๊ายบายเร็วปาเก็ตบ๊ายบาย ปาเก็ตบ๊ายบายเร็ว ปาเก็ตบ๊ายบายเร็ว อ่ะมาลงไปด้วย โอ้ โอ้ใครมาเนี่ย <laughs> ตุ๋ง เอ้ยใครอ่ะ เอ็มอ่ะ ไม่อยากจับ เออไปกับพี่เฟย่าไป เออพี่เฟย่าไปไกลเลย <laughs> ไปอยู่ใกล้กันด้วยนะ เออ